สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆที่รักพี่ๆน้องๆนะคะ ใน Facebook ใน LINE ใน Instagram หรือใน TikTok นะคะ www ทั้งหมดเนี่ยพี่อ้อยท่องไปนะคะ วันนี้เป็นวันที่1ของเดือนกันยายน 2566 นะคะ วันนี้เป็นวันดี วันมีโชค วันมีลาภ แต่ละคนก็มุ่งหวังนะคะ ในวันนี้ก็คืออยากรวยกันทั้งนั้นนะคะไม่มีใครหรอกไม่มีความหวัง ไม่มีใครหรอกไม่อยากรวยจริงไหม นะ ตอนนี้การอยากรวยในการที่ว่าเราอยากรวยทางลัด มันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะในจังหวะของชนะสาของคนนั้นนั้น บางคนปีนี้นะโอ้โหโชคดีมากเลยนะถูกหวยรวยโพยนะไปที่ไหนก็มีผู้คนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะมีผู้คนอุ้มชูมีผู้คนให้ความช่วยเหลือ นะคะก็โชควาสนาของเขา บางคนดวงตกนะคะทำอะไรก็ไม่ดี ทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะซื้อหวยโรยโพยนะกี่งวดกี่งวดก็ไม่เคยถูกยิ่งเป็นหนี้เป็นสินก็ยิ่งเครียดยิ่งเครียดก็ยิ่งมีความอยากความโลภนะคะ จงพึงสังวรไว้นะคะคนเราน่ะนะดวงไม่เท่ากันนะคะมีความรู้สึกว่าความโชคดีไม่เท่ากันนะคะ บางคนเห็นคนนั้นนะโอ้โหทำไมเขาโชคดีจังเลยเขาซื้ออะไรก็ได้เขาซื้ออะไรก็ถูก นั่นเป็นเพราะโชคลาภของเขาในดวงของเขาในปีนั้นๆปีนี้นะโอ้บางคนโอ้โห หวังอยากจะได้เงินจากรัฐบาลนู่นนี่นั่นนะเสร็จแล้วพอไม่ได้ก็ผิดหวังนะคะ พี่อ้อยจึงบอกว่าอย่าวาดหวังอะไรให้มากมายนักทุกคนเลยค่ะพึงสังวรนะคะ วาดหวังอะไรมากยิ่งผิดหวังเป็นเงาตามตัวนะคะ จงระวังเล่ห์เหลี่ยมนะแง่มุมเคลือบแคลงแอบแฝงของผู้คนบางคนนะคะเข้ามานะหวังดีประสงค์ร้าย ปากประสัยน้ำใจเชือดคอนะคะพูดดีหวังผล มีมากมายเยอะแยะเลยนะคะแบบนี้นะคะพี่อ้อยเจอนะลูกค้ามานะแต่ละคนนะบางคนโชคดีโชคดีเข้ามากันสองคน อีกคนโชคร้ายเหลือเกิน ไอเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็น เขาเรียกว่าคู่ค้ากันนะคะ เขาอีกคนเปิดออกมาเปิดไพ่มานะมีแต่ดาบรอบเลยนะคะรอบทิศทางเลย ดาบเสียบรอบเอวเลยรอบอกเลย เราก็เลยบอกว่าน้องเอ้ยนะปีนี้ทำไมน้องถึง ทำอะไรไม่ค่อยดีเลยนะคะ มันเป็นเพราะว่าในช่วงนี้ดวงเราตกนะคะเนี่ยค่ะ เปิดไพ่มาเปิดกราฟชีวิตมาก็เหมือนกันเพราะดวงเราตกเนี่ยเราจะทำอะไรให้มันเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้นะคะ เรายิ่งหวังมากก็ยิ่งผิดหวังตามตัว ยิ่งมีความโลภในดวงจิตนะคะอยากจะรวยทางลัดอาจจะไปเล่นโบกเล่นไพ่เล่นหวยรวยโพยนะอาจจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่ว่าทำเหมือนกับว่าเราอยากรวยนะมันยิ่งหมดยิ่งหมดแล้วมันก็ยิ่งเครียดยิ่งเครียดนะ เขาบอกใช่นะพี่นะก็พูดไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าไพ่มันมีแต่ดาบก็เลยต้องพูดในสิ่งที่ว่าให้เขาควรระวังนะคะ ไม่ใช่ว่าไปตอกย้ำเขานะแค่ตักเตือนว่าเราหยุดแค่นี้ไหมโหพี่ถ้าหนูหยุดนะหนูจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้ เขาพูดนะเราก็บอกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะว่าเรายิ่งลงมันยิ่งหมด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 นะความทุกข์ก็เข้ามาประดังประดาเราชีวิตเราก็ยิ่งย่ำแย่นะคะ ให้หยุดก่อนแล้วก็ประวิงเวลาในการใช้หนี้นะประวิงเวลาสักนิดหนึ่งนะรอให้ดวงมันขึ้นก่อนอีก2 ปีนะเธอถึงจะมีเงิน โอ้โหต้อง2 ปีดอกเบี้ยขึ้นอื้อ ดอกเบี้ยมาจากไหน เราก็ถามดอกเบี้ยเนี่ยมาจากไหนเนี่ยฮะเธอโลภในดวงจิตไพ่ The Devil มาคือความโลภนะดวงจิตของเธอเนี่ยมีความโลภความอยากความกระหายนะคะหยุดตรงนี้สักนิดหนึ่งยิ่งเธอกระหายอยากนะยิ่งหมดนะคะ เขาก็จริงนะหนูซื้อหวยไม่เคยถูกเลยพอไม่ถูกเจ้ามือก็ใจดีให้หนูเซ็นใหม่เซ็นใหม่เซ็นใหม่มันก็ทับถมจากพันนะมาเป็น 2,000 มาเป็น 10,000 มาเป็นหลายหมื่น จะเป็นแสนแล้ว ใช้เวลาที่ทำตรงนี้มา2 ปีเนี่ยเธอถูกกันนิดหนึ่งไม่พอใช้หนี้นะพอก็หักลบกลบหนี้เธอก็ยังเป็นหนี้อยู่ดีนะ ก็จึงเตือนไง ความโลภในดวงจิตของคนมันมีทุกคนแหละค่ะนะคะแต่ถ้าหากว่าบางคนเนี่ยโลภซะจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอยากอยู่นั่นแหละนะคะไม่รู้จักหยุดคืออยาก มันก็ยิ่งจะพบแต่ความทุกข์นะคะพี่อ้อยจึงพูดบอกว่า ประวิงเวลาสักนิดหนึ่งนะ ให้ช่วงนี้มันผ่านไปนะ เขาก็โอเคนะ เจ้ามือนะเขานั่งอยู่ตรงนั้นแหละใกล้ๆนะเราก็ไม่รู้หรอกเขาคู่ขากันมาเขามาจากนู่นลพบุรีนู่น ไม่รู้เขารู้ได้ยังไงเขาบอกว่าเห็นอยู่ในไอ้ที่ แม่หมอดูไพ่ยิปซีเขาเลยขับรถมาเรื่อยๆนะแล้วบอกอ้าวแล้วมายังไงจะมาดูแต่ดวงหรือยังไงเขาบอกมาเที่ยวด้วยมาเที่ยวสกายวอล์ก เราก็เลยบอกว่านะเขามากันสามีด้วยแต่สามีเขาอยู่ในรถนะ เขาก็เลยบอกใช่ที่พูดมานะเรื่องจริงมีแต่หนี้มีแต่หนี้ เราก็เลยบอกว่าเบรกสักนิดหนึ่งค่ะอย่าให้มันถึงแสนเลยถ้าถึงแสนนะเธอจะเจอแสนสาหัส นะก็เลยบอกแสนสาหัสนี่มันทุกข์มากเลยนะ เขาก็บอกนะ พอดี พอเราพูดไปแต่เรื่องความทุกข์เขาอะนะ เขาก็รู้สึกเศร้าเราก็เลยหยุดซะหยุดกระเดี๋ยวหนึ่งนะให้เขาคิดและไตร่ตรองนะคะ เพราะชีวิตคนเราเนี่ยนะมันไม่ใช่จะโชคดีเสียตลอดไปนะคะก็เลยให้เขาไตร่ตรองดูว่า อะไรเป็นอะไร นะเขาก็ฟังแล้วก็ น่าจะเชื่อนะเพราะว่าดวงเขาไม่ค่อยดีนะดูกราฟชีวิตดวงเขาตกเลข1นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยนะเขาตกเลข5พาเครียดปีนี้ตกเลข1ยิ่งแย่ใหญ่เลยเลข1คือมันแย่มันหายนะน่ะนะมันพูดไปแล้วลำบากวะ พูดแต่ว่ามันแย่นะคนเรามันมีตกเลข1เนี่ยโคตรแย่เลยนะ เขาฟัง พูดไปหลายครั้งก็จบกันนะในตรงนั้นแล้วก็ให้แก้ตัวแก้ไขในการหยุดสักนิดหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งลงทุนไปเลยนะคะประวิงเวลานะกับ เจ้าหนี้เขาก่อน พอดีดูเจ้าหนี้เขานะก็แต่งตัวโทรมยิ่งกว่าคนที่มาดูอีกนะเขาแต่งตัวแบบติ๊งต้องอะนะเหมือนคนแบบไม่เต็มเต็งอะ พอดูปั๊บดวงทรัพย์เขาขึ้นโอ้โภคทรัพย์รอบตัวเขาเลยนะคะมีดวงทรัพย์ดวงโดดเด่นมากเลยนะคะ เราก็เลยบอกว่าดวงคุณกำลังขึ้นกำลังดีนะคะตอนนี้นะคุณทำอะไรก็มีแต่เงินแต่ทองแค่พูดนะเงินทองก็วิ่งเข้ามาแล้วแค่ปากพูดมันก็วิ่งเข้ามาในปากแล้ว เขาเลยหัวเราะ เขาบอกจริงเหรอแม่หมอบอกใช่เธอโชคดีมา3 ปีติดๆแล้วนะเนี่ย มันมีเลข9เลข12แล้วก็มีเลข8นะเลข8คือมิตรนะ มิตรก็เครียดเพราะมิตรไงนะเพราะมันลงแหละนะมันคือเลข12คือวาสนามันโชคดีอะทำอะไรก็ดีหมด เขาก็เลยใช่ใช่เขาบอกช่วงนี้ก็ดีนะทำอะไรก็รู้สึกดีอาปากพูดแค่นั้นก็เงินก็เข้าปากแล้ว แล้วก็เลยใช่บอกใช่ แต่ต้องระวังนะคะคนเราอะนะมันไม่ใช่จะดวงสูงเสียสูงตลอดไป เธออาจจะลืมดูในดวงชะตาคุณก็ได้นะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณมันขึ้นถึง3 ปีเลยนะแล้วมันก็ตกตุ๊บลงมาเลข1ปีนี้ดีเครียดเพราะเพื่อน เพื่อนฝูงอาจจะเอาเงินไปหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินเธอไปทวงไม่ได้เธอก็เครียด ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็น เจ้ามือหวยเราไม่รู้หรอกนะ ก็เราไม่รู้อ่ะ เสร็จแล้วเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะบอกว่าเขาโชคดีนะแต่ระวังปีหน้านะมีการลงทุนและเสียหายเยอะนะ ตกเลขหนึ่งเนี่ยนะเธอเคยผ่านชีวิตมาแล้วตกเลขหนึ่งเนี่ยนะมันเป็นยังไงในช่วงปีนั้นๆนะ10 ปีผ่านมาแล้วเขาบอกใช่ตอนนั้นตกแบบ โอ้โหเป็นหนี้ยังไม่พอไม่มีจะกินด้วยเขาบอกนะแล้วก็บอกใช่ จงพึงสังวรนะในวันนั้นที่เธอเจอปีหน้าเธอจะเจออย่างนั้นเหมือนกัน จริงเหรอแม่หมอแล้วบอกจริงค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้มาแล้วนะเขาก็เรียกกลับคืนไปแหละมันจะด้วยเหตุใดก็ไม่รู้นะจะด้วยเจอพวก หมาตานะ อาจจะสอบตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินหมาตาก็คือตำรวจนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเขียนผิดเขียนถูก อาจจะโชคไม่ดีนะ อาจจะมีการเราต้องชดใช้เขาไปอ่ะ มันเป็นเงินหลายล้านนะ จริงเหรอเราบอกจริงค่ะ เธอลองไปนั่งคิดดูในตอนช่วงนั้น เธอตกเลขหนึ่งเธอเจออะไรแล้วเธอจะเจออีก โอ้โหเขาบอก ต้องระวังแล้วต้องให้ทำยังไงเขาบอกเอาอย่างนี้ค่ะเงินมันมีที่มาแล้วมันก็ต้องมีที่ไปนะคะเราลองซื้อพวกทรัพย์สินเอาไว้ดีไหมอาจจะเป็นตึกแถวอาจจะเป็นที่ดินนะคะอาจจะซื้อเป็นแปลงละ1โฉนดก็ได้นะคะ คือแยกอะสมมุติมันมีสัก3ไร่4ไร่เธอก็แยกเป็นโฉนดละไร่ละไร่ไปเลยเผื่อขาดเผื่อเหลือนะ แล้วก็ซื้อในที่เจริญอย่าไปซื้อในที่กลางป่านะซื้อในที่เจริญที่มันซื้อง่ายขายคล่องอะ แล้วเธอก็จะมีทรัพย์สินอยู่ตรงนั้นนะ เธอจะไม่เกิดอุบัติเหตุเธอก็ต้องเสียเงินเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่า ดวงชะตาเป็นอย่างนั้นค่ะเขาเรียกไปค่ะเขาเรียกให้เขาเรียกไปแล้วเขาเรียกมา ไม่รู้ค่ะฟ้าดินเขาก็คงจะกำหนดมาให้เราเจอแบบนั้นก็เหมือนกับคนตายอะนะคะเราไม่นึกว่าดวงของเราจะไปตายแบบนี้ทำไมเราต้องไปตรงนี้แล้วมันจะต้องตายแบบนี้ ตั้งแต่สีกปีหีกชาติก็ไม่เคยจะไปพอไปแล้วทำไมมันต้องเจอแบบนี้ใช่ไหมคนเราอะนะเราก็เตือนไปนะคะเตือนไปให้พึงระวัง พึงสังวรนะคะว่าเราได้มาจากคนที่แบบเขาด้วยใจบริสุทธิ์น่ะแต่เราก็ได้มาแบบเราก็ไม่ได้ไปโกงใครเขามาหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นดวงที่แบบว่ามันเป็นความทุกข์ เขาก็ฟังนะนั่นแหละค่ะมีเงินเยอะๆนะก็ซื้ออะไรไว้เหอะเป็นอสังหาริมทรัพย์ไว้นะคะ เขาก็เลยโอเคก็ได้รับความพอใจไปแล้วก็เขียนกราฟให้ด้วยคนละคน อีกคนนึงก็บอกว่าอย่าท้อแท้อย่าน้อยใจในวาสนาในโชคชะตานะคะเพราะวาสนาโชคชะตาของคนน่ะแต่ละคนน่ะมันเดินทางมาไม่เหมือนกันนะ มันเหมือนกับว่าวันนี้เราได้พรุ่งนี้เราไม่ได้อะไรประมาณนั้นก็โอเคนะ เราก็เลยเตือนเขาไป พอเตือนเสร็จเขาก็ฟังเรานะเขาก็ไปเราก็เขียนกราฟ ส่งไปให้เขานะคะส่งไปในที่บ้านเขาที่ลพบุรี เขาได้รับแล้วค่ะบอกเก็บเอาไว้นะคะกราฟชีวิตเนี้ยแม่หมอเขียนด้วยความตั้งใจด้วยสมาธิ ด้วยการอธิษฐานจิตนะคะจึงเปิดสมองปัญญาเปิดปัญญาเปิดสมองนะให้เราได้เขียน เขียนไม่มีการขีดค่าขีดลบเลยแล้วเขียนด้วยความละเมียดละไมเขียนละเอียดอ่อนมาก ทุกขั้นตอนนะคะกราฟชีวิตเนี่ยเกิดมาเราหนีไม่พ้นแล้วค่ะ เราอย่าคิดว่าเรารวยแล้วเราจะรวยตลอดไปมันมีตกได้ คนที่ดวงตกมามันสั่งสมความดีมันสั่งสม บุญนะคะบุญก็อาจจะด้วยการไปทำบุญที่วัดนะช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่เขาด้อยโอกาสช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขาด้อยโอกาสนะคะ มีเท่าที่มีให้ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ ก็เลยบอกเข้าไปอย่างนั้นนะบางคนได้มาจากโชคลาภนะดวงนะลอลิงโชคลาภนะ ตรงนั้นนะคะมันทำบุญเยอะๆเลยเพราะว่าโชคลาภที่คุณทำบุญไปนั้นน่ะมันจะถาถมเข้ามาให้คุณพอถึงอายุที่คุณได้ในตอนนั้นน่ะมันจะเสวยสุขพี่อ้อยได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะโชคลาภแบบนั้นค่ะแต่พี่อ้อยน่ะหืดขึ้นคอเลยนะ13 ปีนะคะ ลาภจึงจะมาครั้งหนึ่ง การทำงานพี่อ้อยไม่เคยเหลือค่ะพี่อ้อยแจกบ่อบุญให้คนนะข้างหน้ามีคนแก่นะคะเพื่อนฝูงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราก็ให้ หน้าบ้านมีหมาจรจัดเราก็ให้เราให้เป็นนิจสินเราให้เป็นอาชีพแบบพูดกันง่ายๆได้มาเราก็ซื้อกับข้าวกับปลาให้เราก็คลุกข้าวคลุกปลาให้หมาให้แมวแมวมาหาหมามาสู่นะคะพี่อ้อยก็หมั่นทำบุญทำเล็กทำน้อยทำเท่าที่ทำได้หมูหมากาไก่ที่ทำได้เราทำอย่ามองเมินนะคะหมาเขามีชีวิตจิตใจนะคะแต่เขาขอไม่ได้เขาไม่มีเงินซื้อนะเมื่อเราเห็นเราไปเดินไปเราซื้อลูกชิ้นซื้อไก่ย่างเนี่ยนะเราเดินไปเราเห็นหมาที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะมองดูแล้วเรากินลูกชิ้นไปมันก็มองปากไปพอเราวางลงมันก็ดูเมื่อไหร่เราจะให้มัน นึกถึงตรงนี้ให้มากๆเลยนะคะหมูหมากาไก่ที่เขาคอยเราอยู่น่ะยื่นให้มันสักไม้สองไม้มันคงไม่แย่มั้งนะ10 บาท20 บาทเนี่ยนะเราถือว่าให้บุญให้ทาน3-4 ตัวให้เป็นคนละไม้ละไม้ไปหรือถ้าหากเราโชคดีโอ้โหเหมาเลยค่ะแม่ค้าลูกชิ้นเนี่ยนะเอามาเลยใส่กระมังนะแล้วก็ให้แม่ค้าไปวางให้นะคนละชามละชามแล้วก็พูดกับแม่ค้าบอกว่าเนี่ยคนใจบุญก็ให้มานะ แล้วก็คนกินอิ่มเป็นแบบนี้ค่ะกินให้อิ่มนะ พี่ซื้อนะเหมาเลยค่ะนะทั้งข้าวทั้งลูกชิ้นนะคะหั่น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 แล้วก็คลุกให้ พี่ไปอย่างนั้นนะไปแบบว่าสร้างบ่อบุญนะคะสร้างธรรมทาน ไม่ต้องละค่ะไอ้ที่ไปแย่งกันที่วัดที่วาที่เขาเจริญแล้วน่ะแย่งกันทำบุญแย่งกันไปพระน่ะไม่ได้ฉันหรอกค่ะเขาบอกทำบุญถ้าพระฉันแล้วจะได้บุญ แล้วพระเนี่ยเมื่อเราไปแล้วเราถวายข้าวแล้วมันไม่ถึงท่านน่ะจะได้บุญไหม และไอ้ผู้ที่หิวโหยอยู่นะฮะ คนที่ว่ายากไร้ หมูหมากาไก่ที่เขาไม่มีโอกาสได้กินน่ะนะคะ เรามองตรงนั้นสิ ว่ามันใช่ไหมเราควรจะให้ไหม ขับขี่รถไปบางทีพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะตามทางเห็นหมาเป็นฝูงเลยโอ้ยตายแล้วหมาตรงนี้มีกี่ตัวเนาะแอบไปดูนับโอ้โหต้อง30 ตัว โอ้โหทำไมอย่างนี้วะเอาละ เราอาจจะไม่ได้ สร้างบ่อบุญให้เขาตลอดแต่ในมื้อหนึ่งเราจะสร้างนะเรากลับมาหาเพื่อนเลยนะหุงข้าวมา 3-4 หม้อ เอาหมูสับมารวนนะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงให้มันอร่อยอร่อยนะ ใส่ซื้อกะละมังเนี่ยอันละ5 บาทเนี่ยนะไอ้กะละมังเนี่ยนะ เขาขายตามตลาดนัดอันละ5 บาทเนี่ยเยอะแยะ ซื้อมาแล้วก็มาวาง ตอนนี้หมาเนี่ยมันก็จะแย่งกันใช่ไหม เราก็หาหลายๆคนเอาเธอรับผิดชอบไปตรงมุมนู้นเธอรับผิดชอบไปมุมนี้เธอช่วยนะเธอไม่ต้องช่วยเงินฉันออกเงินแล้วนะ ให้เธอไปช่วยแค่นั้นแหละไม่ต้องกลัวมันกัดหมาถ้าหากว่าเราให้มันกินมันจะจำเรานะคะมันจะไม่กัดเราก็โอเคเดี๋ยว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 พูดดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าแย่งกันนะมานี่มานี่ตรงนั้นมีอยู่17ตัว เราคเนไปว่าอาจจะ30ตรงนั้นมีอยู่ประมาณ17ตัวในขณะที่เขากำลังกินอยู่เราก็นับแอบนับแอบนับเอ๊ะมันมีในป่าอีกไหมเอ๊ะไม่เห็นมีแล้วนะ17ตัวนะคะเนี่ยเต็มป่าเนี่ย เราก็เลยให้ แล้วก็พูดด้วยเนี่ยมนุษย์เขากินอิ่มเป็นแบบนี้นะกินมื้อนี้ให้อิ่มนะเจ้าภาพคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ให้นะพรุ่งนี้นะเธอก็ต้องอดแหละนะแต่สักวันหนึ่งถ้าเจ้าภาพคนนี้เขาผ่านมาเขาได้โอกาสเขามีเงินเขาก็จะมาให้เธออิ่มแบบนี้แหละ พูดกับเขานี่แหละมนุษย์กินอิ่มคือเป็นแบบนี้ พูดกับแมวหมานะพูดกับหมานะคะนะ หมาก็ไม่รู้หรอกกินโอ้โหวับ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 นะถ้าตัวไหนแห่แห่แห่อย่างเงี้ยเราก็แห้ง อย่านะอย่านะอย่ากัดกันอย่าแย่งกันนะมันก็มีหมาขี้โกงก็มีนะหมาที่คอยพี่นอกพี่เทาเจ้านายหรืออาจจะเป็นลูกพี่นะก็คอยแต่จะโอ้ยมาช้าๆอย่างเงี้ยนะเราก็คอยแต่จะหลบนะคือแบ่งแยกนะจนไปบ่อยค่ะไปบ่อยจนกระทั่งว่ามันจำเราได้นะ นะอันนี้ก็พูดไปนะการสร้างธรรมทานการสร้างธรรมทานนะเนี่ยเราไม่ต้องไปนึกถึงแล้วว่าเราจะต้อง เจาะจงอะค่ะเจาะจงให้คนนั้นคนนี้เราไม่ต้องเจาะจงอะค่ะนะ ยามที่เรามีเราแบ่งปันดีกว่านะถ้ามีโอกาสเราแบ่งปันเลยนะไม่ต้องไปอะไรนักหนาแบ่งปันกันไปเลย วันนี้ก็อารัมภบทมามากมายพี่แต่งตัววันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษวันนี้นะคือวันที่1เดือนกันยายน2566นะคะ วันนี้พี่นั่งรอแขกวันนี้จะมีแขกช่วงเช้า3ท่านนะคะจะมาตั้งแต่ 3:30 นนะคะอันนี้ 3 โมงจะครึ่งแล้วค่ะแล้วก็ไปเรื่อยๆตอนบ่ายมีแค่คนเดียวนะแต่ไม่ทราบนะว่าเขาจะมาตอนบ่าย 2 โมงนะคะแต่ต่อจากนั้นจะมีอีกหรือเปล่าเขาจะเซฮัลโหลมาหรือจะไลน์มาเราไม่รู้ค่ะนะคะวันนี้ก็เป็นวันดีวันศรีมงคลนะคะวันทุกๆคนอยากรวยก็ขอให้ทุกคนที่ซื้อเลขอะไรทั้งหมดนะที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่มีความอยากกระหายกระหืนกระหายนะขอให้เขาโชคดีทุกคนนะคะพี่อ้อยขออวยพรให้โชคดีทุกคนพี่อ้อยจะไม่บอกว่าเลขอะไรนะเพราะว่าพี่อ้อยถ้าหากรู้ตรัสรู้ถึงอย่างนั้นน่ะพี่อ้อยก็รวยไปแล้วนะคะ ก็เลยบอกว่าต่างคนต่างก็มีโชคของแต่ละคนไม่เหมือนกันใครเสี่ยงดวงอะไรก็ขอให้ถูกนะคะให้มีโชคลาภลาภลอยนะขอพรอันประเสริฐนี้จงไปถึงท่านทุกๆคนนะคะลาภยศสรรเสริญทุกคนเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะในวันนี้สวัสดีค่ะนะคะขอให้ มีแต่ความโชคดีโชคดีในวันนี้นะ หากใครถูกหวยรวยโพยก็อย่าลืมพี่อ้อยมานะ มานี่มานี่มานี่แล้วจะให้พรเพิ่มนะคะ โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ